สวัสดีครับมื้อนี้ อากาศดีครับฝนตกครับฟ้าฝนกำลังออกครับตอนนี้ มื้อนี้จะพามาเบิ่งนะครับ เคล็ดลับการปลูกมันนะครับ โดยที่การใส่ต้นทุนที่น้อยที่สุดนะครับ ใส่ต้นทุนที่น้อยที่สุด ก็คือในวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งปุ๋ยแตกต่างกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเบิ่งครับฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งที่ผม ปลูกนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ผมปลูกฝั่งนี้นะครับ ของผมอยู่ฝั่งนี้ของผมอยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งของเจ้าของทีนะครับ ที่เขาเจ้ามาปลูกเกลื่อนครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างมากเลยตอนนี้ นะครับ ผมเลยสังเกตว่า หลังจากที่เจ้าของมันใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วนี่ ยังถือว่าบ่ผ่านปานใดครับ แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่อยู่แต่ว่ายังบ่ผ่านนะครับ เป็นมัน3 เดือนนะครับ มัน3 เดือนแตกต่างจากผมครับนี่ครับนี่ครับ นี่ผมสูงประมาณ190ครับตอนนี้มันตอนนี้2 เมตรแล้วครับ ตอนนี้ มัน3 เดือนนะครับ2 เมตรแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งที่โคนที่เหงามันนี่ครับ นี่ ตอนนี้มันแตกออกมาแล้วครับ ประมาณ แตกออกจาก โคนออกจากเงามันนี่นะครับ เด้อ ผมเปิดเงานะครับ ออกจากเงามันออกมาประมาณ2 คืบแล้วครับเด้อ ประมาณ2 คืบแล้ว ตอนนี้น่าจะนะครับประมาณนี้แหละ แตกมาประมาณนี้แล้วครับแล้วมาเบิ่งของเจ้าของทีนะครับ เจ้าของทีนี่จะอยู่ มันเป็นอะไรครับ มันยังบ่มีอหย่างเลยนะครับ ตอนนี้มันเพิ่งจะใหญ่ซื่อครับ ซึ่งแตกต่างนะครับ ผมจะบอกวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ สำหรับคนที่ต้นทุนหน่อยนะครับ คนที่ต้นทุนหน่อยนะครับ ในการปลูกมันเนี่ย ในการใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมบอกเลยนะครับเด้อ มีแค่ ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ โดยการ เอาปุ๋ยขี้หมูนะครับมาหมักกันครับหมักกับ ยังก็ได้ครับแบบพวกกากน้ำตาลนะครับ หรือว่า พวกปุ๋ยอย่างที่เอามาผสมสักเล็กน้อยนะครับ ปุ๋ยนิดหน่อยนะครับ พวกปุ๋ยเคมีนิดหน่อยนะครับ สักโล2 โลเนี่ยนะครับ ก็สามารถสีดนะครับสีดพ่นนะครับ สีดพ่นทางใบนะครับ อาทิตย์ละ ครั้งหรือว่าอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้นะครับ เดือนหนึ่งก็สิประมาณสักบ่ต่ำกว่า5 เทื่อนะครับ ตอนนี้ผมสีดบ่ต่ำกว่า5 เทื่อครับ หลังจากที่เริ่มสีดมานี่ต่อเดือนครับ มานี่ครับเดือนที่2นี่เดือนที่3เนี่ยประมาณ6-7 ครั้งนะครับสีด ถือว่ามีความใช้ได้มากอย่างสูงนะครับ ในการ ปลูกมันนะครับ โดยที่ผมบ่ได้ท่านยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยแบบว่า ปุ๋ยกระสอบพวกปุ๋ยเคมีนะครับบ่ทันได้ใส่เลยครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันมากครับ ระหว่างปุ๋ยที่เขาเจ้าใส่ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยที่ ผมสีดขี้หมูนะครับเอาขี้หมูมาผสมแล้วก็ สีดใส่นะครับ ซึ่งแตกต่างกันอย่างมากเลยนะครับ ผมลองไอ้ขุดออกมาเบิ่งแล้วนี่ หัวมันนี่จะมีมากกว่าตัวนี้อีกเลยครับเพราะว่าผมบ่กล้าลกของเขาเจ้านะครับเดี๋ยวเขาเจ้าบอกให้ผม เคล็ดลับมื้อนี้ครับบ่มีหยังหลายครับแค่มาแนะนำให้เบิ่งนะครับว่าให้พี่น้องถ้าอยากรู้ว่าเฮ็ดแบบใดสอบถามแบบใดเดี๋ยว พี่น้องคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิตอบแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็เดี๋ยวผม สิบอกนะครับว่าวิธีการใส่แบบใดเดือนใดเว้นระยะแบบใดนะครับเด้อแดดร้อนบ่ร้อนควรใส่บ่ใส่นะครับเด้อพี่น้องบอกถามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมตอบให้ครับขอบคุณครับ